สนับสนุนโดยปลากระป๋องตราสามแม่ครัว
ท้องฟ้ายังอีกห่างไกลแล้วตัวเธอเมื่อจากไป
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันก็ไม่โดนทำลาย
และนักร้องคนต่อไปนะครับเป็นนักร้องหุ่นสันทัดเธอมีโค้ชที่เรียกได้ว่าทุ่มทุนให้เธอเสมอสัปดาห์นี้ไม่รู้มีอะไรแปลกใหม่มานำเสนอกันอีกนะครับขอต้อนรับ M10 น้องเพลง
อย่าทำกักกัก ที่สำคัญบอกแล้วว่าเล่นใหญ่เอาหนักๆนะเพราะไม่งั้นถ้ามันไม่ชนะห้องซ้อมบนเวทีมันก็ตายอ่ะคือมันน่าจะพีคเลย
อย่ามัวแต่ร้องเพลงอยู่กับบ้านหรือเต้นผ่านโซเชียล Masterkey เวทีแจ้งเกิดโครงการใหม่ Boy Gang Girl Group ชวนน้องๆที่มีอายุตั้งแต่ 9 ถึง 25 ปี เก่งฉกาจทั้งการร้องและเต้น ยกแก๊งรวมก๊วนกันให้ได้ 4 ถึง 12 คน เปิดออดิชั่นอีกครั้ง 6 กรกฎาคมนี้ ติดตามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ดังนี้
สนับสนุนโดยสบู่ไหมทองสูตรมังคุด คู่แคบกล่องฟ้าบรรเทาไข้ ขอต้อนรับ M10 น้องเพลง
เห็นแววตาก็รู้ฉันเข้าใจ สิ่งไหนเธอต้องการ ขออะไรก็ยอมให้เหมือนเคย ทุกอย่างที่เธอเรียกหา แต่มาวันนี้จะทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย ที่เคยพึงพอใจบัดนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่าเธอยังไม่พอกลับมาหลอกลวงเป็นของตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง ถ้าได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดายเธอไม่เคยห่วงแหน ฉันคอยห่วงใย และเฝ้าเอาใจ ไม่อยากให้เธอทิ้งไป ฉันยอมหมดแล้วที่ฉันมี เพียงอยากให้เธอเห็นใจ แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใย ที่เคยพึงพอใจบัดนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่าเธอยังไม่พอกลับมาหลอกลวงเป็นของตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่างถ้าได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดายเธอไม่เคยห่วงแหน เป็นการตอบแทน เคยหวงแหน เป็นการตอบแทน
น้องเพลง เล่นไม้ตายมาแบบ มีลำทงลำไทยมาพร้อมหมดเห็นมีครูสอนมาด้วยอีกนะคุณก๊อฟนี่ลงทุนจริงๆทีมงานเยอะมากนี่เมื่อกี้โอ้โหยืนออกมาพี่นึกว่าพี่อยู่ระยอง นะเป็นกำลังใจพี่โอ้โหวันนี้ทุ่มทุนมากเลยแต่งใครจับแต่งเนี่ย พี่ก๊อฟ <laughs> หนักใจไหมเพลงร็อก
ไม่เลยค่ะเพราะว่ามีแบ็คดีมีกำลังใจดีค่ะ
ทำไมถึง ตั้งโจทย์มาให้เขาเป็นอย่างนี้ครับคุณก๊อฟครับ
อยากจะลอง เอาความเป็นไทยใส่ลงไปในดนตรีร็อกครับพี่คือผมว่า ถ้ามันจะล็อกอะ ลองเอาไทยเดิมใส่เข้าไปดูซิว่ามันจะล็อกไหม แล้วก็เลยลองตีความเป็น ผีเสื้อสมุทรลองให้พระอภัย
เอามาฟังคอมเมนต์กันดีกว่านะครับเริ่มที่พี่ตุ้งเหน่งเลยครับ
หลังจากดูโชว์นี้จบนะคะพี่รู้สึกว่าโชคดีที่ มีโอกาสได้นั่งอยู่ตรงนี้นะเพราะว่า ปีนี้ เป็นปีที่สนุกมากแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าในแต่ละสัปดาห์จะมีอะไรเกิดขึ้นสัปดาห์นี้น้องเพลงเปลี่ยนลุคไปอีกแล้วแล้วก็ น้องเพลงทำได้ดีมากเป็นการประยุกต์ระหว่าง ศิลปะไทยๆเนี่ยกับร็อกซึ่งโดยส่วนตัวความเห็นของพี่พี่คิดว่าลงตัวมากในเรื่องของเสียงร้อง และพลังเนี่ยน้องเพลงมี วันนี้พี่ให้คะแนนเกือบเต็มเลยเพราะว่าฟังชัดเจน
ตั้งแต่เรารู้จักกันมานะครับหลายสัปดาห์แล้วพี่ขอบอกว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ดีที่สุดของน้องเพลงนะครับ ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับน้องเพลงลืมความสวยไปได้เลยครับผม กลับกลายเป็นความคิดสร้างสรรค์มากมายเราก็ไม่สนใจเราก็ตั้งใจสื่อสารถ่ายทอดเพลงออกมาทำได้ดีมากๆช่วงโซโล่ใช้การรำเข้ามาประกอบทำให้การแสดงดูดีมากพี่ชอบมากกว่านั้นไม่ใช่รำอย่างเดียวครับคุณผู้ชมครับรำแล้วเธอก็มองหาอาหารอยู่ด้านหน้า
เขาไม่ได้มองหาอาหารหรอกพี่ปังเขามองหาพระอภัยมณีใช่ไหมคะ ถ้า มีคะแนนให้ ทีมยอดเยี่ยมนะ อยากให้ทีมนี้จริงๆทีมยักษ์คู่เนี่ย มันเป็นการบ่งบอกว่าการแสดงบนเวทีเราเสริมความคิดสร้างสรรค์เสริมความคิดที่มันนอกกรอบออกไปแล้วมันทำให้คนดูสนุกสนานมันก็สามารถที่จะทำให้เราเป็น entertainer หรือเราเป็นศิลปินที่มอบความบันเทิงให้กับผู้ชมได้
ความจริงแล้วสิ่งที่เห็นบนเวทีเมื่อตะกี้นี้เนี่ยเก่งคิดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องกล้าด้วย สิ่งหนึ่งที่พี่ชื่นชมก็คือความที่เชื่อในตัวโค้ชอยากเห็นว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรและขึ้นไปร้องคู่กันดูซิมันจะเป็นอะไร โชคดีจ้ะ
ขอบคุณครับพี่ดีครับ ถ้ารักเธอชอบเธออย่าลืมครับส่งกำลังใจมาได้พิมพ์ M10 นะครับแล้วก็ส่งมาที่ 4838666 และนี่คือ M10 น้องเพลง
อย่ามัวแต่ร้องเพลงอยู่กับบ้านหรือเต้นผ่านโซเชียล Masterkey เวทีแจ้งเกิดโครงการใหม่ Boy Gang Girl Group ชวนน้องๆที่มีอายุตั้งแต่ 9 ถึง 25 ปี เก่งฉกาจทั้งการร้องและเต้น ยกแก๊งรวมก๊วนกันให้ได้ 4 ถึง 12 คน เปิดออดิชั่นอีกครั้ง 6 กรกฎาคมนี้ ติดตามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ดังนี้
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆ แป้งมิสทีนเลอจะแดงฟิลเลอร์พาวเดอร์ มาถึงนักร้องคนต่อไปนะครับเป็นหนุ่มหล่อนะครับซึ่งทำผลงานมาค่อนข้างดีตลอดทุกคอนเสิร์ตที่ผ่านมา เขาเรียกว่าเพลงร็อกเนี่ยเป็นทางของเขาเลยล่ะครับวันนี้เขาจะโชว์ฝีมือได้ดีขนาดไหนมาพบกับ M8 น้องอาร์ม
ค่อยๆไม่ต้องรีบลิ้นไม่ต้องกระดกมากไม่ต้องรีบกระดกแบบให้มันมีเนื้อเสียงอยู่ด้วยอ่ะ นี่เลยตาดูตรงนี้ด้วย ว่าฉันขีดเส้นใต้ไว้ตรงไหนบ้างเนี่ย เพลงที่แกถนัดนะเนี่ยวิกเนี้ยปล่อยไปดิทำไมไม่กล้า เครียด
เครียดหรือมัน
ทั้งเครียดทั้งมัน
น้ำตา มันไหล ฉันนอนไม่หลับภาพเธอกับเขา เหมือนเรา ก่อนนั้นเฝ้าตามรังควาน ฉันทนไม่ไหว หัวใจ สลายเมื่อ โดนไม่เปลี่ยนคิดไป ยิ่งเห็นชัดเจนหนักหนา เขาคงมองตา เขาคงจะ ป่านนี้คงกอดกันแล้ว ป่านนี้คงมีสุขกันแล้ว ป่านนี้เธอคงจะสมกำไร ของเขา คิดว่าเคยเป็นฉันยิ่งเจ็บยิ่งรัก เหลือเกิน ผมยาวเสียใหญ่ ที่เคยได้จูบรู้เลยว่าเขา ขอเคียงลูบไหล เขาคงชื่นใจ เขาคงจะ ป่านนี้คงกอดกันแล้ว ป่านนี้คงมีสุขกันแล้ว ป่านนี้เธอคงจะสมกำไร ของเขา คิดว่าเคยเป็นฉันยิ่งเจ็บยิ่งรัก เขาคงมองตา เขาคงจะ ป่านนี้คงกอดกันแล้ว ป่านนี้คงมีสุขกันแล้ว ป่านนี้เธอคงจะสมกำไร ของเขา คิดว่าเคยเป็นฉันยิ่งเจ็บยิ่งร้าว คิดว่ามันเป็นเขา ยิ่งเจ็บยิ่งร้าว เหลือเกิน
น้องอาร์ม ใครเลือกเพลงนี้พี่เต้นเลือกหรือว่าเราเลือกเอง
เพลงนี้ส่วนตัวเลือกเองครับผม
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
ผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ทำให้ใครหลายคน หันกลับมาดูแลแฟนของตัวเองให้มากขึ้นครับผม
ถามพี่เต้นนิดหนึ่งเกรงไหมเพราะว่าถ้าเกิดโจทย์เพลงร็อกเนี่ยนะครับน้องอาร์มถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่ง
ก็เก่งทุกวีคเลยค่ะ <laughs> เพราะว่า ไม่ว่าจะเพลงอะไรมันก็มีความยากในตัวของมันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าน้องอาร์มตีโจทย์ออกมายังไงเล่นยังไง แต่ทุกครั้งน้องอาร์มก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเท่าไหร่
มาฟังคอมเมนต์กันเลยดีกว่าเริ่มที่พี่ปังครับ
น้องอาร์มเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีฝีมือการร้องเนี่ยรอบตัวมาก โชว์นี้นะครับ มี3คำอยากจะบอก คำแรกของจริงครับผม เป็นร็อกเกอร์ตัวจริงนะครับผม ข้อที่2ของดีครับผม วิธีการร้องต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ในหลายๆสไตล์ที่เราเห็นในหลายๆสัปดาห์ทำได้ดีจริงๆนะครับที่สำคัญครับของใหญ่ครับ
อะไรครับคุณปังครับ
นึกว่าจะไม่ถามซะแล้ว
ต้องถามครับ
ของใหญ่ในที่นี้นะครับ น้องอาร์มเนี่ยเป็นคนที่มี range เสียงกว้างใหญ่ตัวโน้ตตัวต่ำสุดตัวสูงสุดทำได้ดีมากนะครับผมเป็น range ที่กว้างใหญ่มากทำได้ดีสุดยอดพี่ว่า ชนะไปเลยไหมสัปดาห์นี้ยังไงหรือไง
ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะครับน้องๆ10 คนเนี่ยอาร์มก็จะมีมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะรอบตัวอย่างที่พี่ปังบอกนะครับ มีนิดเดียวก็คือเรื่องเสียงหลบที่เราใช้ head tone ขึ้นไปนะครับกำลังของเสียง head tone กับเสียงที่เป็นเสียงปกติเนี่ยมันไม่ค่อยต่อเนื่องกันถ้าอาร์มจะพัฒนาตรงนี้ได้ให้ต่อเนื่องกันก็จะดีมากนะครับ
สิ่งที่อยาก จะฝากไว้คือการ ค้นหาตัวเอง ทำยังไงเราจึงถึงจะร้องมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือน กับนักร้องร็อกสไตล์แบบนี้ ซึ่งเราต้องหาให้เจอว่าเราจะไปทางไหน
สำหรับวันนี้พี่คิดว่าน้องอาร์มเนี่ย เข้าถึงอารมณ์เพลงของเพลงนี้มากนะคะแล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากทั้งในแง่ของเทคนิคการร้องซึ่งแทบจะหาที่ติไม่พบนะคะ
ท่านผู้ชมก็มีส่วนร่วมนะครับถ้าอยากให้น้องเขาได้รางวัล Popular Vote อย่าลืมครับพิมพ์ M8 ส่งมาที่ 4838666 และเขาคือ M8 น้องอาร์ม
สับสนว่า อันไหนคือการแสดงอันไหนของจริง
วันนี้ยืนยันนะครับ ว่ารอบตัวจริงๆครับ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามา
I hate myself for loving you.